นะครับวันนี้ทุกคนนะพาทุกคนมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นนะครับในสะโพกเป็ดนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นสะโพกใหญ่ๆนะครับ เส้นหมี่ แซ่บๆเลยครับทุกคน ร้อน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  โอ้โห น้ำส้มสายชูหน่อยนะครับ ใส่น้ำตาลหน่อยนะปรุงหน่อย พริกเผานะครับ โอ เคครับทุกคนก่อนรับชมกรุณากดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ จุมกาแมวบองบนเรื่องเนี่ยนะครับก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับประแดงเพลินนะครับช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะก็วันนี้ไม่ได้ไปไหนนะครับตื่นเช้ามาก็อยู่บ้านนะครับก็พาพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะครับ นะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นนะครับเนาะใส่น่องใหญ่ๆเลยนะครับเนี่ยทุกคน นะก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นโอ้ยน่องเปื่อยๆเลยครับทุกคนยกไม่ได้ยกแล้วมันลุ่ยเลยนะครับ เนี่ยทุกคนเปื่อยๆเลยโอ้ น่ากินมากเลยนะครับแล้วก็ วันนี้ก็มีอันนี้นะครับน้ำพริกทูน่ากรอบด้วยนะครับนิดนึงนะครับก็ ของมันแพงนะครับ <laughs> นะครับแล้วก็มีบะหมี่นะครับเป็นบะหมี่เกาหลีนะครับนะ ลองดูนะครับทุกคนบะหมี่เกาหลีเผ็ดนะเขาบอกว่าเผ็ดมากนะครับลองดูว่ามันจะ เผ็ดแค่ไหนนะครับนะแล้ววันนี้ก็มี พริกเนี่ยนะครับ พริกเอาไว้แบบลูกโดดไว้แกล้มนะครับแกล้มด้วยนะครับแล้วก็มีมะเขือแล้วก็มี กระเทียมด้วยนะครับเนี่ยกระเทียมแกะเรียบร้อยนะครับทุกคนอ่ะโอเคนะครับก็ก่อนที่เราจะกินเราก็ทักทายพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมครับนะก็ขอให้ทุกคนสบายดีนะครับมีเงินมีทองใช้เยอะๆนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะโอเคนะครับวันนี้นะก่อนที่เราจะ จวดๆกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับนะโอเคนะครับนะ ลูกหลานเหลนโลนทุกคนนะครับนะที่เข้ามาชม <laughs> โอเคนะครับนะเดี๋ยว จวดๆเลยแล้วกันนะครับทุกคน ลองซดน้ำดูก่อนแล้วกันนะเป็นยังไงบ้างนะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นนะครับไม่เคยกินเหมือนกันนะครับเพิ่งจะกินเนี่ยแหละชามเบ้อเร่อเลยนะครับทุกคนไม่รู้จะหมดหรือเปล่านะฮะ อร่อยครับทุกคน ดูเส้นทุกคนเว้ย โอ้เส้นยาวมากเลยนะครับเส้นไม่ตัดเลยนะโอ้โหดูดิทุกคน <laughs> เส้นยาว
ดูเส้น
ก็กินกันสองคนนะครับวันนี้ มาเด้อนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน โอ้ เป็ดชิ้นใหญ่ๆเลย มะเขือนะครับ แซ่บมาก จะงานคลัง โอ้ กระเทียมนะครับแซ่บ เขาบอกว่าเผ็ดมากนะครับ มาม่าเกาหลี hot pepper เผ็ดพริกไทยดำนะครับก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่นะครับนี่ถ้าเจอลูกโดดไปนะครับ สะโพกเป็ดนะครับ ชิ้นใหญ่ๆเลย แซ่บมาก มะเขือม่วง กระเทียม แซ่บๆครับทุกคน เจอลูกโดดไปนะครับ hot pepper บะหมี่เกาหลีเนี่ย <laughs> ไม่มีความเผ็ดเลยครับ จืดเลยนะครับ ดูทุกคนเปื่อยมากเลยนะโอ้ดูยกเนื้อหลุดเลยนะครับ เนื้อลุ่ยเลยนะครับ เปื่อยมากสุดยอดเลย อร่อยแซ่บเวอร์ นะทุกคนนะเนื้อเป็ดตุสะโพกเป็ดนะครับโอ้แซ่บหลาย ลูกโดดครับอันนี้เผ็ดของจริงนะครับ น้ำพริกนะครับ ทูน่ากรอบนะครับ เผ็ดใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย น้ำพริกทูน่ากรอบ เผ็ดมาก ไปไปมามาตัวนี้เผ็ดกว่านะครับ น้ำพริกทูน่ากรอบเนี่ยโอ้โห โอ้เผ็ดเหงื่อแตกเลยทุกคน เลือดเป็ดอร่อยมาก หมดแล้วครับทุกคน <laughs> ว้าเผ็ด ว้า หมด <laughs> อร่อยมากนะครับ หมดเกลี้ยงเลยนะครับวันนี้ ก็ขอขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเหลนหลนทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงทุกวันนะครับ ก็ อิ่มแล้วนะครับ ดื่มน้ำหน่อยนะครับ อร่อยครับทุกคนนะ ก็ วันนี้อิ่มแล้วนะครับ หมดแล้วด้วยนะครับ ก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ អរគុណ ម៉ែបងប្អូន เรื่องเนี่ยนะครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกๆท่านนะครับ จุงกา สวัสดีครับ พบกันใน EP หน้าครับ บ๊ายบายครับ พ่อแม่พี่น้องทุกคน ไปแล้วนะ เดี๋ยวมาตามดูนะครับว่าเราจะไปกินอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อีกนะครับ ก็ตามมานะครับทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้วครับ โตไฮเนอร์ <laughs>